สำหรับงานวิจัยหลักๆของผมที่ทำเนี่ยครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มปลูกพืชแนวตั้งนะครับก็คือการปลูกพืชในระบบปิดภายใต้แสงไฟเทียมครับนอกจากนี้ผมก็ยังสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสรีรวิทยาความเครียดในพืชแล้วก็เรื่องของธาตุอาหารพืชด้วยครับ ก็สำหรับตัวเทคโนโลยีฟาร์มปลูกพืชแนวตั้งเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับสาเหตุก็เพราะว่าฟาร์มปลูกพืชแนวตั้งเนี่ยมันมีการควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผักหรือว่าตัวต้นพืชที่ปลูกอยู่ภายในเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมภายนอกแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีความปลอดภัยสาเหตุเพราะว่าเวลาเราปลูกพืชในระบบปิดภายใต้แสงไฟเทียมหรือว่าในฟาร์มปลูกพืชแนวตั้งเนี่ยมันไม่มีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเพราะฉะนั้นผลผลิตที่ออกมาเนี่ยสามารถรับประทานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องล้าง สำหรับตัวนวัตกรรมเกษตรและอาหารเนี่ยครับอย่างที่เราทุกคนก็ทราบกันดีเนาะมนุษย์ทุกคนต้องทานอาหารทุกวันแล้วเราก็ต้องการอาหารที่มันมีคุณภาพดีที่สำคัญอีกอย่างนึงคือเราก็ควรจะต้องเข้าถึงอาหารนั้นได้อย่างที่เราต้องการด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีนวัตกรรมที่สามารถช่วยให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงอาหารได้มากขึ้นอาจจะเป็นอาหารที่ราคาถูกลงแต่มีคุณภาพดีตรงนี้ก็มันก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีนวัตกรรมที่จะสามารถทำให้ผลิตอาหารที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สุขภาพของผู้คนเนี่ยดีขึ้น